ทั้งภรรยาและแม่ยายคงไม่มีวันคาดถึง ว่าผมกับพ่อตาจะพากันแกล้งตายหนีไปในวันเดียวกัน ก็เพราะอยู่มาวันหนึ่งพ่อตาน้ำตาคลอแล้วพูดกับผมว่าเฟิงเวียนแม่ยายของลูกแอบไปคบกับผู้ชายเลี้ยงดูข้างนอก มีลูกด้วยกันแล้วด้วยผมได้แต่สูดจมูกตอบกลับไป พ่อครับที่จริงเหลียวยูยันก็มีผู้ชายคนอื่นเหมือนกันนะ เธอถึงขั้นซื้อก่อให้ผู้ชายคนนั้นอยู่เลย พวกเราสองคนกอดหัวร้องให้ทั้งหัวเราะทั้งเศร้า เฟิงเวียนผู้หญิงแบบนั้นพ่อไม่เอาแล้ว พ่อไปไหนผมไปด้วย มีแบบนั้นผมก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน แล้วผมกับพ่อตาก็เห็นตรงกันเป๊ะ จากนั้นก็เริ่มวางแผนแกล้งตายหนีไปด้วยกัน อีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดแม่ยาย พวกเราเลยจัดงานเลี้ยงบนเรือยอด ฉลองวันเกิดให้เธอ ภรรยาผมเหลียวอยู่เย็นเกาะแขนผมไว้ พี่ชายหล่อของฉันก็จะมีเกาะของตัวเองแล้วนะ ยูเอียนคุณทำแบบนั้นมันไม่ถูกรู้ไหม ดูท่าว่าตันทูจะพิเศษมากในใจเธอสินะ เหลียวยูเอียนชะงักไปทันที อย่าเข้าใจผิดสิ ทุกอย่างก็เพื่อเรื่องงานทั้งนั้น คุณเข้าใจใช่ไหมล่ะ เพราะรักเลยทุ่มเงินสักขนาดนั้นน่ะเหรอ เหลียวยูเอียนยังจะอธิบายต่อ เดี๋ยวฉันไปดูมาให้เอง พอตันถูเขามาถึงฉันก็ใช้โอกาสนี้เดินไปหาพ่อตา เตรียมตัวเสร็จแล้วใช่ไหมลูก เสร็จแล้วครับ พ่อสบายใจได้ในขณะนั้นตันถูก็เดินเข้ามาอีก สวัสดีเฟิงเวียน สวัสดีคุณลุง คุณตันกล้าหลอกล่อลูกสาวฉันให้สื่อก่อให้ แล้วยังกล้าโผล่มาต่อหน้าฉันอีกเหรอ คุณลุงผมไม่ได้ทำนะครับ เธอเป็นคนเต็มใจเองต่างหาก พ่อตาผมฟาดหน้าเขาไปฉาดใหญ่ ผมยิ้มเย็น วันโนนเอาแต่เรียกพี่พี่ แกคิดว่าตัวเองเป็นอะไรฮะ ตันทูโมโหจนคลุ้มคลั่ง คุณลุงคิดจะชกผมจริงๆเหรอ ผมกับพ่อตาก็พุ่งเข้าไปผลักกับเขา เพลอแป๊บเดียวผมก็หงายหลังกลิ้งข้ามราวเรือตกลงไปในน้ำ พ่อตารีบพุ่งตัวมาจะคว้าตัวผม แต่กลับคว้าไม่ทัน ตันทูหน้าเสียด้วยความกลัว ไม่ใช่ผมทำ ไม่ใช่แกเหรอ พ่อตาคว้าตัวเขาไว้แล้วลากไปที่ราวเรือ ตันถูกลัวจนผลักสุดแรง พ่อตาก็ตกน้ำตามไปอีกคน ทุกคนบนเรือยอดแตกตื่นกันใหญ่ ช่วยกันหาตัวไปทั่ว ส่วนเราสองคนอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น ก็มีคนช่วยดึงขึ้นฝั่ง พ่อตาสั่นไปทั้งตัวแล้วกระซิบข้างหูผมว่า เฟิงเวียนลูกเป็นอะไรไหม พ่อครับผมไม่เป็นไร รีบหนีกันเถอะ หลังจากเราสองคนหนีรอดอย่างปลอดภัยแล้วก็ไปนั่งดูข่าวอยู่บนโซฟา พาดหัวตัวโตทำเอาพวกเราทั้งคู่ต้องขมวดคิ้ว งานวันเกิดประธานสาวตระกูลเหลียวกลายเป็นโศกนาฏกรรม พ่อตากับลูกเขยตกทะเลทั้งคู่ บนหน้าจอตันถูหน้าซีดเผือด ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ผลักเขา พวกเขาเป็นคนล้มลงไปเอง ตันถูถูกตำรวจพาตัวไป เหลียวยูเอียนกับเหลียวจิงที่สีหน้าดูเคร่งเครียด ไม่ต้องกลัว พวกเขาแค่แสดงละครเท่านั้นแหละ สำหรับคนอื่นพวกเราตายไปแล้ว สองแม่ลูกนั่นไม่รู้จะดีใจแค่ไหนกันเชียว รอดูไปก็แล้วกัน ไม่เกินสองวันตันถูจะได้ออกมาแน่ ก็เป็นไปตามที่พ่อตาคิดจริงๆสามวันให้หลังตันถูก็ถูกปล่อยตัว เหลี่ยวอยู่เอียนถือผ้าพันเขามารับเขาด้วยตัวเอง นักข่าวกรูเข้าล้อมทั้งคู่เอาไว้ กล้องถ่ายรูปกับกล้องวิดีโอต่างก็หันมาจ้องเต็ม คุณเหลียวข้ามีข่าวลือว่าตอนเกิดเหตุตันทูมีปากเสียงกับสองคนนั้น แล้วเรื่องนั้นอาจเกี่ยวข้องกับการตกทะเลใช่ไหม ตอนนี้คุณเหลียวบอกว่าได้เคลียร์ความขัดแย้งทั้งหมดแล้ว นั้นความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวตระกูลเหลียวจะเลิกค้นหาแล้วจริงไหม เหลียวอยู่ยันสีหน้ามืดลงทันที ทุกอย่างให้รอตามประกาศอย่างเป็นทางการ ผมนั่งดูคลิปแล้วก็อดหัวเราะเยาะไม่ได้ เหลียวอยู่ยันเธอนี้มันน่าโมโหจริงๆ ผู้ชายคนนั้นเป็นเหมือนลูกรักของเธอ ยังจะคอยปกป้องเขาอีก ผมมุดงิดปิดวิดีโอไปแล้วตัดสินใจพาพ่อตาเที่ยวรอบโลกทันที เที่ยวมากกว่าครึ่งปีผมเองก็เริ่มเบื่อเหมือนกัน สุดท้ายเลยกลับประเทศพร้อมพร้อมพ่อตา ไปเปิดโฮมสเตย์เล็กๆในแหล่งท่องเที่ยว ข่าวของพวกเราสองคนตามทีวีหนังสือพิมพ์ก็ค่อยๆเงียบลงไป ผมนึกว่าชีวิตคงจะสงบแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมได้รับออเดอร์ก้อนใหญ่ ลูกค้าขอเหมาทั้งเดือนแถมจ่ายเพิ่มอีกสองหมื่นแล้วกำชับว่าห้ามให้คนอื่นพักร่วม แน่นอนว่าผมรับทันที พ่อตารู้ข่าวก็ดีใจสุดๆ ระหว่างที่ลูกค้ายังมาไม่ถึงเขาเลยลากผมไปเที่ยวบาร์ให้สุดเหวี่ยง ใต้แสงไฟลางๆผู้จัดการโก้พาสาวสวยทั้งแถวออกมา ให้เราเลือกผมก็ล้วงธนบัตรเป็นปึกๆออกมา เอานี่เรียกตัวท็อปสุดมาเลย พวกหน้าตาไม่ผ่านตัดออกได้เลย ผู้จัดการรีบผลักพวกเด็กใหม่ ขึ้นมายืนแถวหน้า ยังมีอีกไหม เมื่อกี้บอกว่ามีของดีสองคนเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ ตาผู้จัดการเป็นประกายทันที ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสองคนนั้นก็ออกมา พอพูดจบสองคนนั้นก็เดินเข้ามาจากหน้าประตู รูปร่างดูคุ้นคุ้นยังไงชอบบน แต่ทั้งคู่ใส่หน้ากากปิดหน้าเอาไว้ หุ่นนี่ใช้ได้เลย คุณหวังครับสองคนนี้เป็นเหมือนของล้ำค่าประจำร้านเราเลย ผมโบกมือผู้จัดการก็ถอยออกไปอย่างรู้หน้าที่ พอพวกเธอเข้ามาในห้องก็มองผมกับพ่อตา มุมปากทั้งคู่หยอกยิ้มขึ้นเบาๆทำให้ผมรู้สึกเย็นกลางหลังขึ้นมา เหมือนมีอะไรสักอย่างไม่ชอบมาพากล พ่อครับพ่อไม่รู้สึกว่าพวกเธอแปลกๆเฮเหรอหุ่นก็ดีอยู่นะ แต่เฟิงเวียนพ่อว่าหน้าตาพวกเธอดูคุ้นๆแฮะ ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาแล้วโผกอดผมเอาไว้ กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยบนตัวเธอทำให้ใจผมสั่นวูบ เฟิงเวียนพอใจไหมล่ะ เสียงคุ้นเคยนั้นทำเอาหัวผมแทบระเบิด ผมยื่นมือไปดึงหน้ากากของเธอออกอย่างลนลาน ดวงตาเลียวยาวคู่นั้นจ้องผมเขม็ง ผมถึงกับมึนหัวไปชั่วขณะ ดีนี่เฟิงเวียน พาพ่อฉันนี้มาสนุกที่นี่เลยเหรอ เล่นจนพอหรือยัง ฝั่งโน้นเหลียวจิงปีก็ถอดหน้ากากออกเหมือนกัน โอ้โห คุณช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิกะ พ่อตาได้ยินเสียงของแม่ยายก็ถลึงตาใส่ แล้วก็เป็นลมล้มหงายไปแบบไม่รู้เรื่อง ผมเองก็อยากจะเป็นลมเหมือนกัน แต่ข้อมือด้านหลังก็ถูกเหลียวอยู่เยี่ยนจับเอาไว้แน่น อย่าแตะต้องฉันนะ ตันถูไม่ได้อยู่กับเธอเหรอ ไม่ใช่เขาอยู่กับเธอเหรอ จะมาสร้างภาพหญิงรักครอบครัวหรือไง เหลียวอยู่เยียนมองหน้าผมอยู่นาน แล้วก็หัวเราะออกมาเฉยเลย ไม่มีตันถูอะไรทั้งนั้น อย่ามาหลอกฉันไหนเลย ฉันเห็นทุกอย่างกับตาแล้ว นักข่าวก็พูดกันออกจากขนาดนั้น อะไรหึงหรอ เธอยังจะคิดหลอกฉันไปถึงเมื่อไหร่ ไสหัวไปเลย แม่ยายที่ยืนข้างๆรีบดึงพ่อตาขึ้นมา แล้วพูดเสียงเย็นชา ยูเอียนจัดการเรื่องของตัวเองให้ดี เรื่องของใครของมันเคลียร์เอง พูดจบเธอก็พยุงพ่อตาออกไปจากห้อง ผมกำลังจะเดินตามไป ก็ถูกเหลียวยูเยียนขวางเอาไว้ แล้วลากผมออกจากบ้านอย่างแรง เหลียวยูเยียนพาผมกลับไปที่โฮมซิตี้ ผมดิ้นสุดแรง ลูกค้ายังอยู่ที่นั่นนะ ลูกค้านั่นก็คือฉันเอง ฉันเป็นคนจอง ผมรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางหัว ไม่คิดเลยว่าจะเป็นเธอ เธอคิดจะทำอะไรฉันกันแน่ คำถามนี้ควรเป็นฉันถามเธอมากกว่านะ แกล้งตายหลอกฉัน ยังไม่พอยังลากพ่อฉันมาเล่นละครด้วยกันอีก เฟิ่งเวียน เธอนี่ใจกล้าดีนะ ผมหัวเราะเยาะออกมา ก็เพราะเธอบีบให้ฉันต้องทำแบบนี้ เธอซื้อก่อให้ตันถูทั้งก่อ ผู้หญิงที่นอกใจอย่างเธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันกัน พูดจบผมก็ลุกขึ้นหมายจะเดินออกไป แต่ก็ถูกเธอดันล้มลงบนเตียง เฟิ่งเวียน มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยจริงๆ ฉันกับตันถูไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเข้าใจหรอก อย่ามาโกหกฉัน เธอก็รู้ดีว่าเขาเป็นคนผลักฉันตกทะเล แล้วยังไปประกันตัวให้เขาออกมาอีก แล้วจะบอกว่าไม่มีอะไรได้ยังไง ผมเตะเข้าที่ขาเธอหนึ่งที เธอร้องด้วยความเจ็บปวด ผมใช้จังหวะนั้นผลักเธอออกไป เปิดประตูห้องแล้ววิ่งออกไปทันที แต่กลับถูกการ์ดขวางเอาไว้ คุณผู้ชายครับ คุณเหลียวสั่งไว้ว่า คุณห้ามออกจากตึกนี้เด็ดขาด ผมอดหันกลับไปมองไม่ได้ มองเหลียวอยู่เอียนตาไม่กระพริบ ที่เพิ่งวิ่งตามออกมา เธอไปไหนไม่ได้หรอก ถ้าเธอคิดจะหนี คนที่บ้านเธอก็อย่าหวังจะอยู่สุข ได้ยินประโยคนี้แล้ว ผมมองเธอด้วยความโกรธกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ไม่ต้องมองฉันแบบนั้นหรอก ฉันรู้แค่ว่า เรื่องนี้ทั้งพ่อฉันและเธอจะต้องชดใช้ให้หมด เหลียวอยู่เอียน ฉันสาบานเลยว่า ฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอแน่ เหลียวอยู่เอียนโบกมือเรียกผม มานี่สิ เรามาคุยกันให้รู้เรื่อง ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ คุยก็ได้ ใครกลัวใครกันล่ะ แค่เป็นห่วงว่าตอนนี้พ่อตาเป็นยังไงบ้าง ผมหันไปมองห้องอีกห้องบนชั้นบน เหมือนจะได้ยินเสียงโวยวายแผ่วแผ่วดังออกมา เหลียวอยู่ยันเอามือมาปิดตาผมไว้ อย่าไปสนใจเลย ยังไงแม่ฉันก็ไม่ทำอะไรพ่อตาเธอหรอก ผมปัดมือเธอออก บนหน้าผมเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม สองแม่ลูกพวกคุณนิสัยเหมือนกันจริงๆนะ แม่คุณนอกใจพ่อคุณจนมีลูกนอกสมรสเลี้ยงดูข้างนอก ไม่นานเด็กคนนั้นก็คงจะเข้ามาแย่งสมบัติกับคุณ ลูกนอกสมรสเหรอ เฟิ่งเวียน เธออ่านนิยายดราม่ามากเกินไปหรือเปล่า เอาแต่คลุกอยู่กับพ่อตาทั้งวัน เธอได้อะไรติดตัวมาบ้างเนี่ย ทั้งที่ตัวเองก็เคยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะ ผมจ้องหน้าเธอเขม็ง เรื่องทั้งหมดนี่ก็ฝีมือแม่ลูกพวกเธอทั้งนั้น ยังมีหน้ามาโทษฉันอีก เฟิ่งเวียน สมองเธอต้องไปพบหมอแล้วจริงๆ แม่ฉันไม่มีลูกคนอื่น ฉันกับตันถูก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างที่เธอคิดเลย งั้นขอถามหน่อย เขาเป็นคนผลักฉันกับพ่อตาตกทะเลแท้ๆ ทำไมเธอยังไปประกันตัวให้เขาออกมา แล้วก็ข้างนอกนั่น ไม่ใช่เธอเป็นคนจ่ายเงินซื้อให้เขาหรือไง ตอบมาสิ หรือไม่ใช่ ใช่ เธอถอนหายใจอย่างจนปัญญา นั้นก็ชัดแล้ว ผมกอดอกทันที ถ้าเป็นแบบนี้ เราหย่ากันเถอะ ยะ เธอพูดจริงเหรอ แน่นอน ถึงผมจะเป็นเขยอยู่บ้านเมีย แต่ผู้หญิงที่ผมต้องการต้องเป็นคนที่มีใจให้ผมคนเดียว ไม่ใช่คนที่เอาแต่เจ้าชู้ข้างนอกแบบนี้ เหลี่ยวอยู่เอียนมองหน้าผม แววตาดูประหลาดต่อ ตันถูก็แค่ดาราหน้าใหม่ ของบริษัทภาพยนตร์ที่อยู่ในเครือฉันเท่านั้น ฉันให้เขาไปแสดงหนังหาเงิน ส่วนก่อนนั่นแค่ให้เขาใช้พักอาศัย ไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆ ยิ่งกว่านั้น ทรัพย์สินทุกอย่างบนเกาะอยู่ในชื่อเธอทั้งนั้น ได้ยินแล้วผมถึงกับอึ้ง กลัวผมไม่เชื่อเหลียวอยู่ยัน เลยหยิบโทรศัพท์มาเปิดรูปให้ดู ก่อนนั้นซื้อในชื่อของคุณจริงๆ ฉันบอกกับตันทูแล้ว ว่าให้เขาแค่อยู่ที่นั่นชั่วคราวเท่านั้น เข้าใจไหม ผมไม่เข้าใจ ผมรู้แค่ว่าต่อหน้าคนอื่น เธอดูแลเขาอย่างดี ปล่อยให้คนทั้งโลกคิดว่าเขาเป็นสามีเธอ ผมจ้องหน้าเธออีกครั้ง เราหย่ากันเถอะ ทันทีที่พูดจบ ห้องข้างๆก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นมาอีก เธออย่ามาหลอกฉันเลย ผู้ชายคนนั้นมายืนต่อหน้าฉันแล้วนะ เหลียวจริงตี ฉันน่ะ อยู่กับเธอมาตั้งแต่หนุ่มสาว ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ เธอตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ ลูกของเธออายุสิบหกแล้วนะ ยังคิดจะหลอกฉันต่อไปอีกเหรอ เสียงดังปัง ดังสนั่น พ่อตาเตะประตูห้องกระเด้งออกมา แล้วคว้ามือผมเอาไว้ ไป อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย ไล่พวกนั้นออกไป ผมรู้สึกลำบากใจเล็กน้อย แต่พ่อครับที่โฮมสเตย์ถูกเหมาทั้งเดือนแล้วนะ ลูกค้าก็คือพวกเขานั่นแหละ อะไรนะ พ่อตาอึ้งไปทันที งั้นกลับไป คืนเงินเขา แล้วไล่เขาออกไป แม่ยายเดินออกมาจากห้อง เราไม่ต้องการเงินคืนหรอก คือวี ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ไม่ฟัง เราหย่ากัน เฟิ่งเวียน เราไปหาทนายกันตอนนี้เลย ตกลงกันดีๆไม่ได้ ก็ฟ้องศาลเอา แม่ยายได้ยินเขาพูดแบบนั้น ก็รีบโผล่เข้าไปหา หน้าซีดเผือดไปทันที คือคุณ คุณไม่เชื่อฉันเหรอ ฉันอยู่กับคุณทั้งปีทั้งชาติ จะเอาเวลาที่ไหนไปมีลูกได้ล่ะ พ่อตาทำเสียงดูแคลน เลิกแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องสักที ผมจะบอกให้เลยนะ ยังพูดไม่ทันจบ ก็ได้ยินเสียงตุกหนึ่งที แม่ยายล้มฟุบลงกับพื้น พ่อตาร้องลั่นทันที เหลียวจริงตี ตื่นสิ เหลียวอยู่เอียน ยายเด็กบ้า ยังยืนเมออยู่ทำไม แม่เธอเป็นลมไปแล้วนะ ไม่รีบโทรเรียกรถพยาบาลอีก เหลี่ยวอยู่เยียนก็หน้าตาตื่น รีบพาแม่ส่งโรงพยาบาลทันที ผมก็ไปด้วย พ่อตายืนดูด้วยความกระวนกระวาย ผมเห็นท่าทางของพ่อตา ก็อดถามไม่ได้ว่า พ่อครับ ดูเหมือนในใจพ่อยังมีแม่อยู่นะ ใครบอกกัน พ่อแค่กลัวว่าเธอดันมาตายคาร้านเรา แล้วต่อไปจะทำมาหากินยังไง โฮมสเตย์นี่เดิมทีก็แทบไม่ทำเงินอยู่แล้ว แต่เห็นพ่อตาทำปากแข็งแบบนั้น ผมก็ได้แต่ถอนหายใจ เหลี่ยวยูเอียนพูดเสียงเบาข้างๆว่า ไม่รู้พวกคุณไปฟังข่าวลือจากไหนมา จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรแบบนั้นเลย แต่กลับเอาไปป้ายสีคนอื่น เธออย่ามาร่วมมือกับแม่ เธอโกหกพ่อเลย ผู้ชายนั่นแซ่หวัง ลูกชายก็อายุสิบหกแล้ว หน้าเหมือนแม่เธอ ราวกับถอดแบบกันมา เหลี่ยวยูเอียนกำลังจะอธิบาย แม่ใหญ่ที่อยู่บนเตียงก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว เธอรีบยื่นมือออกไป จับมือพ่อตาแน่น อย่าไปจากฉันเลยนะ พ่อตาทำหน้าลำบากใจ หมอบอกว่า ตอนนี้ห้ามให้คนไข้มีอารมณ์ขึ้นลงแรง ถ้าอารมณ์ปั่นป่วนเกินไปอาจทำให้เลือดออกในสมองได้ ดีที่สุดควรมีคนในครอบครัวคอยอยู่ข้างๆ พ่อตาได้ยินก็เลยจำใจอยู่เฝ้า แล้วหันมาพูดกับผม เฟิ่งเวียน เธอออกไปพักข้างนอกก่อนเถอะ พ่อครับ ผมจะอยู่ห้องข้างๆ ถ้ามีอะไร พ่อก็เรียกผมได้เลย ตอนนี้เหลือแค่ผมกับเหลียวอยู่เย็นอยู่ตรงนี้ เรากำลังจะคุยกันต่อ จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เหลียวอยู่เย็นทำหน้าเบื่อเบื่อแล้วกดตัดสาย แต่ผมเห็นชัดๆว่าบนหน้าจอเขียนว่าตันถู รับสายสิ ถ้าไม่รับ เดี๋ยวเขาเสียใจนะ เหลียวอยู่เย็นลังเลอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็ยอมกดรับอย่างเสียไม่ได้ แต่พอปลายสายต่อถึงกัน ว่าไงนะ ผมส่ายหัว ไม่พูดอะไรเลย ห้องข้างๆมีเสียงคุยกันดังออกมา ฟังดูเหมือนแม่ยายกับพ่อตากำลังคุยเคลียร์อะไรกัน ไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะตกลงกันได้หรือเปล่า แต่ผมกับเหลียวยูยันคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้ว เฟิ่งเวียน เธอรอฉันอยู่ที่นี่ก่อน ทางนั้นมีเรื่องให้ต้องไปจัดการนิดหน่อย เดี๋ยวฉันจะกลับมา ผมแค่หัวเราะ ในใจหนักอึ้งไปหมด พอผมหยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาดู ก็มีข้อความเด้งเข้ามา มาจากตันถู คุณเฟิงครับ ผมกับคุณเหลียวไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะครับ หวังว่าคุณจะไม่เข้าใจผิด พออ่านข้อความใสซื่อของหมอนี่ ผมก็สะดุ้งขึ้นมา เขารู้ได้ยังไงว่าผมยังไม่ตาย แถมยังหาหมายเลขใหม่ของผมเจออีก แล้วในตอนนั้นเอง ข้างนอกก็ดังขึ้นด้วยเสียงผู้ชายทุ้มๆ คุณเจียงครับ อย่าโกรธผมเลยนะ ผมรู้ว่าคุณไม่สบายใจ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เขาเองก็เป็นลูกหลานตระกูลเหลียวเหมือนกัน เฟิ่งเปลี่ยน รีบคุกเข่าขอโทษพ่อบุญธรรมของลูกซะ บอกว่าลูกรู้ผิดแล้ว ได้ยินเสียงตุหนึ่งที ผมได้ยินพ่อตาตะคอกด้วยความโกรธใครเป็นพ่อบุญธรรมของแกกันฮะไอเด็กบ้าผมรีบวิ่งออกไปทันทีเห็นผู้ชายหน้าตาเรียบร้อยคนหนึ่งพาเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพ่อตาตาห่อตาแดงก่ำผมรีบผลักผู้ชายนั่นออกไปคุณบ้าไปแล้วหรือไงถึงได้ตามมาทำกลั่งถึงที่นี่ผมหันไปสั่งการลากพวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้ตอนนั้นเองเด็กผู้ชายด้านหลังก้าวออกมาข้างหน้าคุณจะทำอะไรห้ามรังแกพ่อผมนะก็พ่อเธอเป็นคนรังแกพ่อฉันก่อนเราสองคนยืนจ้องหน้ากันเหมือนไก่ชนสีหน้าของเวิ้งต้าเวยดูแปลกไปผมแค่มาดูเฉยๆไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นคุณมารบกวนพ่อผมกับแม่ยายผมเชิญออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ตอนนั้นเองแม่ยายในห้องคนไข้ก็เอ่ยขึ้นให้สองพ่อลูกเขาเข้ามาเถอะผมงุดหงิดสุดๆแต่พ่อตากลับตบแขนผมเอาเบาๆอย่างใจเย็นก้มหน้ามองโทรศัพท์ตัวเองไม่รู้กำลังคุยกับใครอยู่หลังจากเวิ้งต้าเวยเดินเข้าไปไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกันข้างในก็มีเสียงร้องไห้ดังออกมาผมกับพ่อตามองหน้ากันพ่อตาส่งเสียงพึดฮัดเสแสร้งทั้งเพผมพยักหน้าไม่หยุดอ๋ออยู่ๆก็คิดถึงเหลียวอยู่เอียนขึ้นมาจริงสิพอดูเหมือนว่าตันถูจะรู้แล้วว่าผมยังไม่ตายเมื่อกี้ยังส่งข้อความมาหาผมเลยผมยื่นโทรศัพท์ให้พ่อตาดูพอพ่อตาเห็นก็ถึงกับอึ้งไปเลยกำลังจะพูดอะไรต่อประตูก็ถูกเปิดออกเก้อคุณกับเฟิงเวียนสองคนเข้ามานี่หน่อยผมพาพ่อตาเข้าไปในห้องคนไข้เห็นแม่ยายนอนอยู่บนเตียงแล้วเธอก็พูดขึ้นว่าขอแนะนำหน่อยนะนี่คือเวิ้งตาเวย รู้แล้วล่ะไม่ต้องให้คุณมาแนะนำหรอกเขาเป็นลูกนอกสมรสของคุณใช่ไหมล่ะคุณเข้าใจผิดแล้วเวิ้งตาเวยเป็นคนพูดขึ้นเด็กคนนั้นเป็นคนตระกูลเหลียวแต่ไม่ใช่ลูกของเหลียวจิงตี้แต่เป็นลูกของเหลียวอยู่ปิงคุณว่าอะไรนะเธอไม่ตายไปนานแล้วเหรอเหลียวจิงตี้รีบอธิบายเธอทิ้งลูกไว้หนึ่งคนเวิ้งตาเวยหัวเราะอย่างคมขื่น ผมเลี้ยงลูกอยู่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้จริงๆอยู่กันไม่ไหวแล้ว เลยจำเป็นต้องมาขอความช่วยเหลือจากตระกูลเหลียว เด็กคนนี้เรียนเก่งมากอยู่กับผมต่อไปสุดท้ายก็มีแต่จะฉุดรั้งอนาคตมันผมรู้ว่าทุกคนเข้าใจผิดกันไปใหญ่ แต่ผมก็จนปัญญาจริงๆคุณเจียงผมขอร้องช่วยรับเวิ้งเปลี่ยนไว้ที่ พ่อครับต่อให้ต้องกินข้าวคลุกน้ำผักผมก็ยอมอยู่กับพ่อผมไม่ไปไหนทั้งนั้นคาดไม่ถึงว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกของป้าของเหลียวอยู่เอียนทำไมแม่ยายไม่อธิบายให้เคลียร์ตั้งแต่แรกเหลียวจิงตี้ถอนหายใจยาวแม่เพิ่งเจอเวิงตาเหวยแค่สองครั้งเองเพิ่งโอนเงินให้เขาหนึ่งแสนพ่อเธอก็ดันมาเห็นเข้าแล้วก็ระเบิดอารมณ์ทันที เดิมทีแม่ก็จะรอถึงวันเกิดค่อยอธิบายให้ฟังไม่คิดว่าหลังจากนั้นเขาดันไปเจอสองคนเข้าแต่เขาก็ไม่ยอมฟังแม่พูดอะไรเลยแม่เลยต้องเชิญคนมาที่นี่เพื่ออธิบายให้สองคนเข้าใจนี่คือผลตรวจ ดี เอ็น เอ อ๋อเรื่องเป็นแบบนี้เอง แม่ยายมองมาที่ผม เฟิงเวียนลูกช่วยพาพวกเขาออกไปข้างนอกก่อนเฮอวีคุณอยู่ก่อนนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ สีหน้าพ่อตาดูเกรงๆขึ้นมาทันที ผมตบไหล่เขาเบาๆ มีอะไรก็พูดกันตรงๆเลยครับ ผมอยู่ข้างพ่อนะ พ่อตาพยักหน้า ผมก็พาสองพ่อลูกเบื้องตาเวยออกไปด้านนอก พอออกมาข้างนอกแล้ว ผมก็รู้สึกอายนิดหน่อย ขอโทษจริงๆนะครับ ที่เข้าใจผิดพวกคุณ ไม่เป็นไรหรอก ผมเองก็สะเพร่าไป จริงๆ ควรติดต่อคุณเจียงให้เร็วกว่านี้ เบื้องเหวียนหน้าเหมือนแม่มันขนาดนั้น ไม่น่าแปลกใจที่คุณเจียงจะเข้าใจผิด ว่าแต่คุณกับยูเยียนมีปัญหาอะไรกันแน่ ผมว่าหนูคนนั้นไม่ใช่คนเจ้าชู้แบบนั้นนะ พอพูดถึงเหลียวยูเยียน เลือดในตัวผมก็เดือดปุดอีกแล้ว จนตอนนี้เธอยังไม่กลับมาเลย ผมเลยพาพวกเขาไปพักที่โรงแรมก่อน เพราะมันก็ดึกมากแล้ว มีอะไรก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ ผมพาไปโรงแรมแถวๆนั้น จัดการเช็คอินให้เรียบร้อย จากนั้นก็โทรหาเหลียวอยู่เยียน แต่ปลายสายกลับเป็นตันถูที่รับ เหลียวอยู่เยียนอยู่ไหน คุณเฟิงครับ คุณเหลียวกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวคุณโทรกลับมาทีหลังนะครับ พูดจบหมอนั่นก็ตัดสายทิ้ง ผมก็หมัดแน่น บ้าจริง ยังกล้ามาหลอกผมอีก ผมรีบเรียกการ์ดของตัวเองมาทันที ไปลากเหลียวอยู่เย็นกลับมานี่ ถ้าหาเธอไม่เจอ ผมจะไล่พวกคุณออกให้หมด การ์ดไม่กล้าชะล่าใจ รีบแยกย้ายกันออกไปหา ผมหันไปติดต่อทนายอีกครั้ง ให้เขาไปเช็คว่าก่อนนั้นจดทะเบียนอยู่ในชื่อผมหรือเปล่า ถ้าเป็นของผมจริง ให้เขาแจ้งไปทันที ว่าให้ตันถูกเก็บข้าวของออกจากกอเดี๋ยวนี้เกาะของผมทำไมต้องให้ผู้ชายคนอื่นมาอยู่ด้วยกันด้วยล่ะ ทนายก็ทำงานเร็วมากเหมือนกัน รีบยืนยันทันทีว่าเป็นชื่อของผม ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว ก็ให้ตันถูเก็บข้าวของย้ายออกไปซะ หลังจากผมลงมือจัดการหลายอย่าง ตันถูก็ระเบิดอารมณ์ทันที โทรหาผมทันควัน เฟิ่งเวียน คุณหมายความว่ายังไงกัน คุณคิดจะบีบให้ผมจนตรอกเหรอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่แกต้องการหรือไง แย่งผู้หญิงของผมไปแล้ว ก็เตรียมใจโดนผมเอาคืนไว้เลย ให้เวลาแกหนึ่งวัน เก็บข้าวของออกจากเกาะของฉันไปซะ พูดจบผมก็ตัดสายทิ้งทันที แล้วบล็อกเบอร์มัน หนึ่งชั่วโมงต่อมา บอดี้การ์ดพาเหลียวอยู่เย็นกลับมา เธอโผกอดผมแน่นไม่ยอมปล่อย เฟิ่งเวียน ฉันต้องการแค่เฟิ่งเวียนคนเดียว คุณท่านคะ ดูเหมือนคุณเหลียวจะถูกตันทูวางยา ได้ยินแบบนั้นแล้ว ผมก็เดือดขึ้นมาทันที ตันทูอยู่ไหน พวกเราเอาตัวเขามาแล้วครับ มีเสียงตุบดังขึ้นหนึ่งที ตันทูถูกกดให้คุกเข่าอยู่ตรงหน้าผม ผมเผ้ายุ่งเหยิง ดูน่าสมเพชสุดๆ เขากัดฟันกรอด อีกนิดเดียวผมก็จะสำเร็จแล้วเชียว เฟิ่งเวียน นายโชคดีจริงๆ เธอถึงจะสลบไปแล้วก็ยังเรียกชื่อแกอยู่ดี ผมยกมือขึ้น ตบหน้าเขาอย่างแรงเต็มฝ่ามือ แกเป็นตัวอะไรถึงกล้ามาแย่งกับฉัน เฝ้าดูให้มันออกจากเกาะด้วย นอกจากนี้ สั่งปิดล้อมทั้งเกาะด้วย บอดี้การ์ดพยักหน้ารัวต่อ แล้วลากตัวตันทูออกไป ผมพาเหลี่ยวอยู่เยี่ยนเข้าไปในห้องพยาบาล หลังจากหมอตรวจอย่างละเอียดแล้ว ก็ฉีดยาให้เธอหนึ่งเข็ม รอให้ยาออกฤทธิ์หมดก็จะหายดี ผมกำลังจะลุกออกไป เหลี่ยวอยู่เยียนกลับคว้ามือผมไว้ เฟิ่งเวียน อย่าไปเลยนะ ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันเอง อย่าทิ้งฉันไปเลย เห็นแก้มแดงละเลือของเธอ ผมก็อดถอนหายใจไม่ได้ ผมจะไม่ไปไหน ไม่ไปจริงๆ เหลี่ยวอยู่เยียนกับมือผมแน่น ผมนั่งเฝ้าจนดึกดื่นเกือบเที่ยงคืน ทนไม่ไหวเลยเผลอหลับไป ในความฝันเลือนลางนั้น ผมรู้สึกหนาวหนาว โดยไม่รู้ตัว ก็ขยับตัวไปซบลงที่อบอุ่นนั้น พอตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังอยู่เหนือศีรษะ เฟิ่งเวียน ฉันรู้ว่าเธอไม่กล้าทิ้งฉันหรอก ผมรีบผละออกจากอ้อมกอดเธอทันที แต่เธอกลับกอดผมแน่นกว่าเดิมไม่ยอมไป ที่รักจ๊ะ ในใจคุณก็มีฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นจะพาฉันออกมาด้วยทำไมล่ะ คุณนี่ใจดีกับฉันเกินไปแล้ว ผมถึงกับพูดไม่ออก ทำไมตันทูถึงได้วางยาคุณ ฉันก็ไม่ได้ให้โอกาสเขาง่ายๆเลยนะ ฉันระวังสุดๆ ที่รักคะ ตันทูโทรมาหาฉัน บอกว่าบริษัทมีเรื่องด่วน ฉันเลยจำใจต้องไปหาเขา ไม่คิดเลยว่าจะโดนวางกับดัก เหลี่ยวอยู่เอียนพูดไปด้วย พร้อม พร้อมทั้งจุบหน้าผากผมหนึ่งที ยังดีที่มีสามีอยู่ คุณนี่ดีเกินไปจริงๆ ตันถู ผู้ชายคนนี้น่ะ ฉันไม่มีวันยกโทษให้เขาแน่ พอได้ยินเธอพูดแบบนั้น ผมก็อดขำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเธอให้เขาหาเงินให้เหรอ จากรักกลายเป็นแค้นหรือไง ฉันไม่เคยรักเขาเลยสักนิด เขาเป็นแค่เครื่องมือหาเงินของฉันเท่านั้น ตอนนี้เขากล้าคิดเล่นไม่ซื่อกับฉัน ฉันก็จะเตะเขาออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหรอก ผมสั่งคุณไปไล่เขาออกไปแล้ว ผมลูบแก้มเธอเบาๆ จริงสิ เว่งเปลี่ยนกลายเป็นลูกของคุณป้าสินะ เหลี่ยวอยู่เอียน ถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ จากนั้นก็รีบตั้งสติ เว่งเปลี่ยน ลูกของเว่งต้าเวย ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันบอกแล้วไงว่าแม่ฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอก เฟิ่งเวียน ต่อไปอย่ามาขู่ฉันแบบนี้อีกนะ คุณไม่รู้หรอก ฉันกับแม่เครียดจนเกือบจะคิดสั้นแล้ว หลังจากเหลี่ยวอยู่เอียนฟื้นตัวดีแล้ว พ่อตากับแม่ยายก็คืนดีกันด้วย เราก็รับสองพ่อลูกเวิ้งต้าเหวยมาพักอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งตอนเที่ยง ผมกับพ่อตานั่งดื่มชาอยู่ในสวน เขายื่นบัตรใบหนึ่งให้ผม พ่อครับ นี่พ่อจะทำอะไรเหรอ ยังใช้ไม่หมดเลย ไม่งั้นต่อไปพ่อจะเอาหน้าไปขอเงินเขายังไงล่ะ แม่เธอร้องให้เสียใจจะตาย ถ้าไม่ใช้เงินของเขาหน่อย เดี๋ยวเธอก็หาว่าพ่อกำลังจะหนีหายอีก ฉากปล่อยความหวานนี่ทำผมอิ่มไปทั้งวัน ผมได้แต่ยิ้มแห้ง ทำได้แค่รับไว้เท่านั้น เฟิ่งเวียน คืนนี้เราไปเที่ยวบาร์กันไหม คำชวนของพ่อตาทำเอาผมอึ้งไปเลย ผมหันไปมองเขา เขากระพริบตาให้ผมหนึ่งที ผมก็หัวเราะออกมาทันที ได้สิ ไม่มีปัญหาเลย ผมยกมือทำสัญลักษณ์โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยที่สองคนตกลงกันได้ พอตกเย็น แม่ยายถูกพ่อตาเลงให้ออกไปงานปาร์ตี้ เหลี่ยวอยู่เอียนก็ถูกผมไล่ให้ตามแม่ยายไปด้วย ให้เธอช่วยคอยจับตาดูให้ดี อย่าให้ผู้ชายแปลกหน้าเข้ามาใกล้ ส่วนผมก็แอบหนีพร้อมพร้อมพ่อตาไปเที่ยวบาร์ ต้องบอกเลยว่า บ้านในเมืองคุณเฉิงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งระดับความหรูหราหรือจำนวนล้านล้วนเหนือกว่าแถวเขตท่องเที่ยวหลายคุ้ม ตอนที่ผมกับพ่อตากำลังจะปล่อยตัวสุดเหวี่ยง จู่ๆก็มีมือแข็งแรงมาคว้าแขนผมไว้แน่น ผมหันควับไปมองทันที แล้วอีกเสี้ยววินาทีพ่อตาก็ถูกแม่ยายคว้าตัวกอดไว้เหมือนกัน ยังไงล่ะ ดูยังไม่พออีกเหรอ ถึงกับต้องมาดูด้วยตาตัวเองเลยหรือไง ฟังเธอแก้ตัวหน่อยสิ ผมกรอกตาใส่เลียวอยู่ยัน อยู่ดีๆก็สับสนขึ้นมานิดหน่อย ไม่ใช่เธอต้องไปร่วมงานปาร์ตี้หรือ เดิมทีก็ว่าจะไปนั่นแหละ แค่บังเอิญเห็น location ของใครบางคนโผล่อยู่ที่นี่ ก็เลยรู้ทันทีว่าสองพ่อลูกแอบหนีมาดูสาวสวยกัน พอได้ยินเธอพูดแบบนี้ ผมก็รีบทำท่าจะอธิบาย แต่ก็พูดไม่ออกไปชั่วขณะหนึ่ง เหลี่ยวอยู่เอียนเลิกคิ้วใส่ผม แล้วลากผมออกไปทันที ด้านหลังพ่อตาก็ถูกแม่ยายเกี่ยวแขนไว้แน่นเหมือนกัน เราสองคนมองหน้ากันอย่างจนปัญญา ทำได้แค่ปล่อยให้พวกเธอลากกลับไป พอกลับถึงบ้าน ผมก็เสียดายเงินหลายพันอยู่เหมือนกัน ได้ดูแค่สองนาทีเอง ก็โดนลากกลับซะแล้ว เห็นผมทำหน้าตาเสียดายแบบนั้น เหลี่ยวยูเยียนก็แกล้งทำหน้าดูใส่ผม ยังไงล่ะ เสียดายมากหรือไง ผมสะดุ้งเล็กน้อย ไม่มีทางหรอกจะไปเสียดายอะไรล่ะ ไม่มีเสียดายก็ดีแล้ว ฉันตัดสินใจแล้วนะ ต้องลงโทษคุณสักหน่อย จะได้ไม่มีเวลาว่างไปมองผู้หญิงคนอื่นอีก หนึ่งปีต่อมา เหลี่ยวยูเยียนคลอดลูกแล้ว ผมพิงอยู่ที่หัวเตียง มองเธออุ้มลูกกล่อมให้หลับ ในใจก็เออท่วมไปด้วยความซาบซึ้งที่รักจ๋าวันครบหนึ่งร้อยวันของลูก ฉันมีของขวัญใจคุณอย่างหนึ่ง ผมเผลอจะปฏิเสธไปตามสันดานเดิม แต่ไม่คิดว่าเธอจะยื่นสัญญาเล่มหนึ่งมาให้ผม บริษัทภาพยนตร์นี้อยู่ในชื่อคุณแล้ว ฉันเซ็นสัญญากับนางเอกสายดอกบัวขาวไว้ให้เพียบเลย คุณจะมองให้สบายตาก็ได้นะ แต่อย่าเกินกว่ามองอย่างเดียวนะ เมียจ๋า ผมรักคุณสุดหัวใจเลย ผมโผเข้ากอดจูบเธอไม่หยุด เลี่ยวอยู่เย็นหัวล้อพลางโอบกอดผมไว้ณช่วงเวลานั้น ว่าแต่ผมรู้สึกได้ว่าความสุขรายล้อมอยู่รอบตัว อย่าลืมพ่อตาของพวกเราด้วยล่ะ